คุณปอปอเขาไป research เจอร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านหนึ่งมาที่คะแนนรีวิว สี่จุดเก้า ดาว แล้วมีคนรีวิวเกือบ สามพัน คน
เนื้อนุ่มมาก
อุ้ยนี่ก็ว่าเด็ดจริงนะโบขอบอกพิกัดก่อนเลย ร้านเขาจะอยู่ในแมคโครคลองสี่ตรงตลาดรุ่งโรจน์ร้านชื่อว่าเสือโหยเนื้อตุ๋นถ้าไม่อยากเป็นเหยื่อก็ต้องมาเป็นเสือก่อนร้านเขาบอกไว้ ที่ร้านจะมีที่นั่งทั้งเป็นห้องแอร์แล้วก็ outdoor คือนั่งแป๊บเดียวอาหารก็มาเสิร์ฟแล้วนะไวมากๆ ที่เนี่ยเขาจะมีทั้งเมนูเนื้อแล้วก็เมนูหมูนะใครไม่กินเนื้อก็มาร้านนี้ได้เหมือนกันน้ำจิ้มแล้วก็ลูกชิ้นอันเนี้ยเด็ดมากอยากให้สั่ง ส่วนหม้อนี้ชื่อว่าคำรามกลางไฟคือนางสั่งมากินคนเดียวเลย คือคนเนี้ยเขาเป็นสายเนื้อ lover ไงแล้วอยากลองทุกชิ้นส่วนหม้อเนี้ยจัดมาให้ สิบเอ็ด อย่างเต็มๆแล้วที่เนี่ยเขาใช้เป็นเนื้อโคขุนอย่างดีเลยนะโบว่าเขาทำมาสะอาดมากเลยไม่มีกลิ่น คือตอนแรกว่านางกินจุมากเลยนะ สั่งมากินคนเดียวหนึ่งหม้อแต่ว่าเห็นโต๊ะข้างๆเป็นผู้หญิงก็สั่งมากินคนเดียวหนึ่งหม้อเหมือนกัน
ไส้นุ่มมาก
มาที่ของโบบ้างสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเสือใหญ่ ก็จะได้เป็นเนื้อรวม สิบเอ็ด ชนิดเหมือนกันแล้วเนื้อที่เนี่ยเขาหั่นมาชิ้นหนาแต่ยังนุ่มอยู่เลย น้ำซุปที่เนี่ยจะไม่เหมือนใครจะเป็นใสๆเชงๆปรุงมาเผ็ดนิดนึงเนี่ยคือแอบเอามากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเขาคือเปรี้ยวเผ็ดแซ่บเด็ดจริง อันเนี้ยโบสั่งข้าวมาเพิ่มอีกแล้วเขาให้น้ำซุปมาชามโคตรโต เป็นข้าวหน้าเนื้อย่างนะโบเลือกความสุกเป็น medium rare แล้วเขาให้มันเป็นข้าวญี่ปุ่นด้วยเนี่ยคือมาตั้งไว้แป๊บเดียวนะโดนแย่งแล้วคือมันน่ากินมากจานเนี้ยก็จะเสิร์ฟมาพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอีกแล้ว
เนื้ออร่อย เนื้อโคตรนุ่ม อืมเนื้อนุ่มมาก
ส่วนอันนี้สั่งมาเป็นกะเพราเนื้อตุ๋นแล้วเขาเสิร์ฟมากับข้าวญี่ปุ่นเหมือนกัน
หอมกะเพราเค็มนำเนื้อนุ่มมาก
กะเพราร้านนี้จะมีความแปลกนะทุกคนเขาไม่ได้เสิร์ฟมาพร้อมกับพริกน้ำปลาแต่ว่าให้มาเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยอ่ะ
ก็จะแปลกๆนิดหน่อยแต่บอกว่าถ้าลองเปิดใจดูคือมันเข้ากันเว้ยสายเนื้อรีบมาจัดในร้านนี้เขาของดีแล้วคุณภาพดีจริง คนรักเนื้อก็น่าจะ happy ได้ประมาณนี้แหละเวอร์มาก